ทิศทางกีฬาของฟุตบอลไทยเป็นยังไงบ้าง
ฟุตบอลไทยผมว่า ก็กำลังที่จะ ก้าวไปสู่ระดับเอเชียก็ทีละ step แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคน คนไทยเนี่ยตอนนี้อยากเห็นที่สุดก็ทุกคนที่เนี้ยผมเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนบอลเนี่ยสิ่งเดียวที่ตอนนี้หวังจะเห็นก่อนตายก็คือบอลไทยไปบอลโลก
อืม
อ่า
คำจำกัดความก็คือ รับบทนายกสมาคม ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีรอบ End Game ครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัสนีรอบ End Game ของคุณทั้งคู่ ตอบครั้งแรกตัวช่วยของคุณกลับมาแล้วนะครับทั้งห้าตัวช่วยเพลงคนดัง Close Up ความทรงจำและก็เหตุการณ์จะเลือกใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรก
ความทรงจำครับ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำ เอาล่ะปรัสนีครับทบทวนความทรงจำของคุณนะครับถ้าพร้อมเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
เป็นผู้สื่อข่าวกีฬาครั้งแรกนะครับก็ เริ่มทำงานกับ กองบรรณาธิการฟุตบอลสยาม ก็สังกัดสยามกีฬานะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ
เอาละนี่คือความทรงจำของปรัสนีของเรา ตอบครั้งแรกเพื่อเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจะตอบว่าปรัสนีรอบเอ็นเกมอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้า ปีครับ
สี่สิบเก้า ปีคำตอบแรกของคุณครับ เอาล่ะมาลุ้นกันปรัสนีรอบเอ็นเกมคุณอายุ สี่สิบเก้า ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
พูดแบบเดิมทั้งรายการเลยอ่ะ
เออหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
พูดเหมือนกันทั้งรายการเลย
บาทลอยไปแล้วตอบครั้งที่สองเพื่อเงิน
แปลกจัง
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
นานๆฮะ
บาท เหลือสี่ตัวช่วยจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งที่สองครับ
เหตุการณ์ครับ
เลือกใช้ตัวช่วยเหตุการณ์มาดูเหตุการณ์นี้กันครับ นายสัญญาธรรมศักดิ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปีเดียวกันกับที่ปรัชนีท่านนี้เกิดครับ
โอเคจบไปก็ได้
ตอบครั้งที่สองเพื่อเงิน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่าไหร่ดี
ห้าสิบห้าครับเพราะเราเหลือเงินอยู่ห้าหมื่นห้าพอดี
อ๋อนี่ตอบตามเงินที่เหลืออะตอบห้าสิบห้าปีเอ๊ะหลักการคุณสองคนนี่ผมตามไม่ทันจริงๆมาลุ้นกัน
แมว
ไม่ต้องซื้อ
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจะได้กลับบ้านหรือไม่ปรัชนีรอบเอ็นเกมคุณอายุห้าสิบห้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ชินมากชินมากคำนี้
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
ชิวๆ
บาทลอยไปแล้วตอบครั้งที่สามครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
เก้าไปเลยไหม
สามตัวช่วยที่เหลืออยู่คือเพลงคนดัง
เก้าปี
Close Up จะใช้ตัวช่วยไหนครับ
เพลงดีกว่าครับ
เลือกใช้ตัวช่วยเพลง นี่คือเพลง I Wish It Would Rain นะครับของวง The Temptations ถูกเผยแพร่มาก่อนที่ปรัสนีท่านนี้เกิด หก ปีครับ ตอบครั้งที่สามครั้งสุดท้ายให้เลือกถามได้หนึ่งคน
ผมทำหมอแล้วกันเอาผมทำหมอ
อาถามหมอ
พี่เขาดูอายุไม่ได้มาก คือตอนแรกอะบวกจากอายุงาน บอกว่าเริ่มทำงานเนี่ย คนเราก็ควรที่จะเริ่มทำหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยเนาะ ก็สัก ยี่สิบสอง บวก บวก ยี่สิบหก เป็น สี่สิบแปด ก็คงราวๆนั้นแหละ แต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ย พอตอบบวกไปเป็น สี่สิบเก้า ยังไม่ถูก มันอาจจะแบบขยับขึ้นไปอีกสักนิดสักหน่อยอะ
หรือก็ทำงานเร็วกว่านั้น
ห้าสิบ ห้าเอ็ด เอาสัก
สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด
แจ็คแจ็ค
เขาเขาคุยกันเลขห้าสิบอยู่พี่
ห้าเอ็ด
อ่ะหมอฤทธิ์บอกห้าสิบเอ็ดปีคุณเป้คุณไทม์ไทย ตอบครั้งที่สามครั้งสุดท้าย
เอาเชื่อหมอดีกว่า
อ่ะ
เวลาไปหาหมอต้องเชื่อหมอ
ครับ
เออ
มีอะไรจะได้โทษหมอ หาสิบเอ็ด
เออ้
ปีครับ
ห้าสิบเอ็ดปีคำตอบครั้งที่สามครั้งสุดท้ายของคุณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจะได้กลับบ้านหรือไม่มาลุ้นกันเลยครับปรัสนีรอบเอ็นเกมคุณอายุห้าสิบเอ็ดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับ อ่า ชื่อวันกล้า ขวัญแก้วนะครับเป็น
คุณ คุณวันกล้าขวัญแก้ว
ครับผม
เป็นอะไรนะฮะเป็น
เป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์
อ๋อเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์คุณวันกล้าอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ สี่สิบเจ็ด ปีครับ
สี่สิบเจ็ดปี ทำไมตอนแรกคุณไม่ถามแจ็คอะ
พวกดีจริงๆ
เจอเขาประจำที่ไอ้ที่เรื่องทำหนังสือ
อ่าเนี่ยโหคุยใหญ่เลย
รู้จักทุกคนเลยอ่ะ
คุยใหญ่เลยถูกแล้วคุยใหญ่เลย
อ่ะมาถามคุณวันกล้าดีกว่าเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวออนไลน์คือเรามีหน้าที่ทำอะไรยังไงบ้างครับสมาคมเนี้ย
ก็เดี๋ยวนี้ก็มีสื่อออนไลน์ขึ้นมาเยอะมาก นับหลายพันสื่อเลย มีทั้งเว็บไซต์ทั้ง Facebook อะไรต่างๆนะครับ
เออเยอะ
ก็มารวมตัวกัน
ครับ
วางทิศทางวางนโยบายเพื่อที่จะพัฒนาวงการกีฬา
อืม
แล้วก็แนวทางของสื่อออนไลน์แล้วก็กิจกรรมต่างๆก็หลายหลายรูปแบบครับ
อืม แล้วคุณวันกล้าเองมีแบบเพจอะไรของตัวเองไหมอ่ะ
ก็มีครับของผมก็มีทางฟุตซอลไทยแลนด์เนี่ยของผมก็จะดูทั้งระบบมีฟุตซอลทีมชาติไทยมีฟุตซอลไทยลีกฟุตซอลหญิงฟุตซอลเยาวชน
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงฟุตบอลไทยมีรายการเกี่ยวกับกีฬาทางโทรทัศน์ แล้วก็จัดรายการวิทยุ
อ่า
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เจาะสนามบอลไทย แล้วก็มีเพจกล้าปีนเกลียวทีเด็ดบอลไทยนะครับ
อ่า กล้าปีนเกลียวทีเด็ดบอลไทยโอ้โหนี่แสดงว่ารู้เรื่องบอลไทยเป็นอย่างดี
ทีเด็ดบอลไทยใช่ครับ ก็
ภาคด้วยไหมฮะ
ก็พากย์ด้วยครับ
ภาคฟุตบอลไทยด้วย
บอลไทยครับ
อ่าวันนี้เห็น
ฟุตซอล
ทิศทางกีฬาของฟุตบอลไทยเป็นยังไงบ้าง
ฟุตบอลไทยผมว่า ก็กำลังที่จะ ก้าวไปสู่ระดับเอเชียก็ทีละ step แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคน คนไทยเนี่ยตอนนี้อยากเห็นที่สุดก็ทุกคนที่เนี้ยผมเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนบอลเนี่ยสิ่งเดียวที่ตอนนี้หวังจะเห็นก่อนตายก็คือบอลไทยไปบอลโลก
อืม
อ่า
อ่า
ก็อยากจะให้ ช่วยกันสนับสนุนทุกๆด้านอย่างเช่นฝ่ายบันเทิงฝ่ายกีฬา องค์กรต่างๆแฟนฟุตบอลประชาชนชาวไทยเนี่ย สโมสรเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันพัฒนา
อืม
ช่วยกันผลักดันคนละคนละมือสองมือ
ทุกคนมีส่วนร่วมหมดเสียงเชียร์ทุกเสียงเชียร์ได้ยินพร้อมกันหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องไปด้วยกันอ่านั่นคือความหวังของทุกคนอ่านะครับวันนี้ขอบคุณคุณวันกล้าด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ใช่
ขอบคุณครับขอเชิญเลยครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.